โบราณแล้วกันนะ เขาเรียกว่า ลมหายใจ แห่งไฟ การทำก็คือปกติเวลาเราทำเนี่ย ผมเคยสอนนะครับคลิปใน YouTube หรือคลิปในเพจเนี่ยเกี่ยวกับการกระตุ้นนะครับ เขาเรียกว่าสาร DMT นะครับที่จะไปพัฒนาต่อมไพเนลของเรานะครับต่อมไพเนลเนี่ยจะเปรียบเสมือนตาที่3ก็ได้ ปัญญาที่รู้แจ้งหรือเห็นก็ได้แล้วแต่ใครจะเรียกแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าแหมมีตาเหมือนในหนังนะแต่จริงๆแล้วมันจะคือ เรียกว่าวิวัฒนาการของเรานะครับวิวัฒนาการของเราในรูปแบบซึ่งมันจะค่อยๆลึกไปเรื่อยๆนะครับถึงเวลาคุณต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับซึ่งไปหาดูคลิปได้นะครับในการที่ฝึกหายใจผมทำไว้ค่อนข้างจะละเอียดนะครับก็อันนั้นจะไม่พูดถึงแต่ผมจะพูดถึงการดีท็อกก่อนละกันซึ่งบังเอิญเราไปรับพลังงานอะไรมาแล้ววันนี้แบบ ไม่รู้ตัวเลยไปเจอคนนี้แล้วรู้สึกเหนื่อยเคยไหม ไปเจอคนนี้แล้วรู้สึกเหนื่อยนั่นแหละเราไปสูดเข้ามาละมันอยู่ภายในละและการเอาออกอะ เผามันทิ้งซะ <coughs> วิธีง่ายๆไม่ต้องหายใจเข้า นะครับ หายใจออกอย่างเดียว เอาทำยังไงอะหายใจออกอย่างเดียวผมเรียกว่าดีท็อกแล้วกันนะหรือ Breath of Fire นะครับ <coughs> ลมหายใจแห่งไฟนะครับทำอย่างนี้ บังคับนะครับหรือกระแทกลมหายใจออกมา แล้วมันจะออกมาแบบแรงๆนะครับ บางคนมีแบบขี้มูกมาไม่ต้องมาบอกนะ แต่คุณต้องสะอาดจริงถ้าคุณสะอาดจริงมันไม่มีหรอกนะหมายถึงว่าลมหายใจคุณสะอาดจริงมันไม่มีนะครับต้องเช็คตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าภายในคุณสะอาดกายเนื้อคุณจะสะอาดเองมันจะส่องสว่างเอง ถ้าคุณทำออกมาแบบนี้ไม่ว่าคุณกำลังจะเหนื่อยกำลังจะรับพลังงานอะไรไม่ดีคุณทำอย่างนี้แหละ เน้นคือหายใจออกอย่างเดียว โอเคไหมกระแทกออก แล้วลมหายใจมันจะเข้าไปอัตโนมัติเองเพราะคุณเหมือนคุณบีบออกแล้วมันก็พองออกเองบีบออกพองออกเองบีบออกพองออกเอง ทำแบบนี้โอเคไหมอาจจะ10ครั้ง20แล้วแต่ถ้ามีโอกาส หรือบางทีอย่างตอนผมว่ายน้ำผมก็ใช้วิธีแบบ ที่ผมเคยสอนว่าแบบสลัดหน้าตาแบบบือแล้วก็ทำเสียงไปเลยก็ได้แต่ผมก็ไปทำในน้ำก็ตุ้มเลยมันก็ทำแบบนี้เลย ทุกอย่างนะครับเป็นพลังงานเป็นอะไรที่เรารับมาเราไม่รู้ตัวหรอกแต่เมื่อเราทำแสดงว่าเรากำลังรู้ตัวอยู่และแน่นอนเมื่อเรากำลังรู้ตัวเรามีอะไรล่ะเรามีอะไร มีจิตสำนึก มีสติสัมปชัญญะ ใช่ไหมปัญญาเกิด แล้วเมื่อเราสะบัดทิ้งไม่ว่าเราจะรับมาแล้วหรือไม่รับมาแล้วก็สะอาดอยู่แล้วอะ จริงไหมเหมือนวันเนี้ยตอนเช้าคุณอาบน้ำ นะครับแล้วคุณไม่ได้ออกไปไหนเลย ตอนกลางคืนคุณก็อาบน้ำเหมือนกัน เป็นนิสัย ที่ดีของเราจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณดีท็อกซ์ลมหายใจแบบนี้ มันช่วย เรื่องภายในของคุณละนะครับอาจจะ10ครั้งก็ได้นะครับอาจจะ10ครั้งก็ได้ นะครับแค่กระแทกมันออกมา ทางจมูกอย่างเดียวปากปิดนะครับไม่แน่ใจว่าทำกันได้ไหมแต่น่าจะได้นะเป็นเบสิกไม่ได้ยากด้วยนะครับไม่ได้ใช้ปอดในการหายใจเข้าเยอะไม่ได้ใช้อะไรเลยแต่เป็นการกระแทกลมหายใจให้มันออกมานะครับผมเรียกว่ามันจะช่วยคุณได้นะครับอย่างน้อยดึงสติคุณมา1 2สิ่งที่คุณรับเข้ามานะคุณดีท็อกไปเองทำแบบนี้ อาจจะดูตลกนะแต่เชื่อไหมว่าพอเราทำติดไปเนี่ยคุณรู้ไหมว่า เหมือน ร่างกายเรา มันพร้อมจะรับพลังงานที่ดีขึ้น เข้ามานะครับ เข้ามาเอง นะครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณเช่นกันครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคุณรู้ไหมว่า มันเป็นเรื่องที่เรามองข้ามแต่มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะเรายังหายใจอยู่ตลอดเวลาและเราเจอบุคคลหรือเจอคนใส่อารมณ์เราบังคับเขาไม่ได้นี่ว่าเธอ ช่วยปล่อยคลื่นบวกๆหน่อยมองโลกในแง่ดีหน่อยเขาจะตีเราเอาเข้าใจไหมบ้าหรือเปล่าใช่ไหมครับ เฮ้ยเราไปทำอะไรไม่ได้เราเปลี่ยนใครไม่ได้แต่เราเปลี่ยนตัวเองได้